กดผิด
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel เด้อจ้า มื้อนี้ก็ผักต้มคือเก่าจ้ะ แต่ว่ามันมีไข่ต้มปลา
เหลือเยอะไหม
ปลาดุกย่าง
เนี่ย เหลือขอช้อน
อืม
เอาไปทำอะไร
สองตัวเลย
ดูนะ
ปลาดุกย่างพี่น้อง แล้วก็ไอ้ ปลาต้ม หัวปลานิลต้ม
อืม นอนเหรอแต่มันจะติดตรงมันไข่มุกอะไรนะ หนุกหนุก คือหลอดกินน้ำเราจะไปกินโมที่
น้ำหมดแล้วเหรอ
น้ำมา
น้ำกิน
มีแต่น้ำในตู้เย็นน้ำแกะหมดแล้วหรอ
อืม
หมดแล้ว
ไปแก้ปลาก็ลืมเอาน้ำมากินแล้วตู้หมดแล้วเหรอ
ในตู้ยังเหลือน้ำเย็นอยู่
มันขอตะกรวด
มันเป็นน้ำเย็นนะ
เออมาตั้งไว้ให้มันหายเย็น เดี๋ยวกินข้าวติดคอพี่น้อง <laughs> ในแก้วไม่มีไอ้น้ำกินแก้วติดคอด้วย ผักขี้ริ้วเด้อ ผักขี้ริ้วนะผักขี้ริ้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว ชะอมเหมือนกัน ชะอมมันเก่าเราเดิมเอาวางไว้ กินข้าวก็ผักสะอม สะอมสะอม
เหรอ อย่าขยับมาก
เอ้ยหกใส่นั่นเด้อ
ไม่หก กินไม่ลงอ่ะอีเฮียมันมา
ข้าว ผักจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับผัก <coughs> กินข้าวกับผักกินข้าวกับผัก เดี๋ยวจะแก้วจะกินหัวปลาก่อน
ดูแม่ละเอียด
หัวปลานิลเด้อพี่น้อง หัวปลานิลหัวปลานิล
แม่แม่เหล็กไปดูดดินไหนมันก็ขึ้นมาแม่เหล็กนะ ดูดอยู่ขึ้นมาแม่เหล็ก ขึ้นมาดิ
กินข้าวกับหัวปลา
ไปห้องแล้วไปทะเลาะ ตีผิดเนี่ย
กลืนยากเด้อพี่น้อง
ห้านาที
อืม อืมอืม
ทำไมแม่ชอบกินหัวปลา หัวปลามีแต่มัน
ปลาดุก ดุกปิ้ง
ฮะ ปลาดุกเยี่ยวปิ้ง
อร่อย หัวปลากระกั้งเยอะเหมือนกันนะพี่น้อง พอดองยายแก้ว เออ ดอง ลูกตายไปได้ลูกเพิ่น อยู่ราชบุรี เฮ็ดบ้าน ขยันเฮ็ดบ้านทาสีเฮ็ดหยัง แล้วก็
พ่อตา
เฮ็ดเฮ็ดแล้วไอ้ บ่ยอมขึ้นแหม หกโมงทุ่มนึงก็บ่ยอมขึ้นแหมพี่น้อง เอากระไดเหล็กน่ะขึ้นไปทาสี บ้านเพิ่นเป็นบ้านไม้ เอาไปวางบนวางบนแท่นกระไดอีกเทียนึงแท่นกระไดคือหมายถึงว่า กระไดสมัยโบราณมันจะเป็นกระไดไม้ แล้วมันจะมีตะพักขึ้นอย่างนี้แล้วก็เอามอก็เอากระไดเหล็กขึ้นไปวาง เทินแล้วมอก็ขึ้นไปทาสีข้างบน ยืนข้างบน แล้วก็มันก็พาดตกมาเพียงไม่น้องพาดแบบกระไดมันหงายหลังแหมกระไดเหล็กอะ คงจะดันอย่างนี้แหละคงจะดันแบบฝาผนังแล้วก็มือนึงก็ทาคงจะแบบดันแล้วก็กระไดเหล็กมันหงายท้วนหนึ่งสิไหมผ่าหงาย ลงมาหัวฟาด ตรงเนี้ยบะฮูสึกโตแล้วก็แขนเนี่ยหักสองท่อน แขนเนี่ยหักปนเลย บอสองท่อนแล้วก็บอกหักหักปนเลยแขนน่ะ กระดูกกระเดิกอะไม่รู้ลงท่าไหนแขนหักกระดูกปนเลยว่างั้น ก็แกจะไปโรคกระดูกพรุนด้วยแล้วดูแล้วนะ แต่ว่าแกแข็งแรง แกไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อน ไอ้ยกมันไอ้ ปากแม่คือเอาอันนั้นมาทาให้แม่นี่เนี่ย ที่ทารู้จะติกอ่ะ
ไม่มีลิฟต์เลย
อืมลำบาก อืม ว่าไปว่ามาพี่น้องปากเขาคือคือแหล่ลงแล้ว เนาะ อืม ข่อยก็ว่าปากก็คือแหล่แท้มุเจ้าจะเห็นข่อยก็จะตกใจเด้ ตอนนี้ก็ผ่าตัดผ่าตัดเมื่อวานผ่าตัดแขนติด เมื่อเมื่อคืนนี่ผ่าตัดสมอง ตอนนี้ยังไม่หมดฤทธิ์ฤทธิ์ยา ฤทธิ์ยาเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าว่า หมอบอกว่าจะวิ่งลงเตียงอยู่เรื่อยจะไอ้ลุก จะลุกลงเตียงอยู่เรื่อยว่างั้น ยายแก้วว่าสงสัยจะไม่หมดยังไม่หมดฤทธิ์ยา ฤทธิ์ยาชา มันจะมีอาการ ฤทธิ์ยาชาอยู่นะ ขอให้แกปลอดภัยเด้อพอดองเลย อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ
นี่ไง เขาพี่พี่ผักชีบอกว่า เลือดคั่งในสมองถ้าหายใจเองไม่ได้ก็ต้องเจาะคอด้วย
อ้าว ตอนนี้หายใจเองได้แล้วใช่ไหม อืม เลือดคั่งในสมองแม่แม่แอนหาว่าเป็นหน่อยเดียว เลือดคั่งในสมองพี่น้อง อืม แม่ดอกมาเพิ่นทิ้งกันมาเลิกกันมาห้าปีแล้ว
มองโดนกล้องแล้วเข้ามาทำไม
ไม่ได้เข้ามา
เลือดคั่งในสมอง อ๋อจะหายใจเองไม่ได้ต้องเจาะใช่ไหม แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้แอนบอกว่าหาหาปลอดภัยแล้วอะ หายใจเองได้อยู่หรอกมั้ง เออ บนตัวบวชเลย พี่น้อง บนตัวบวชเลย อืม อืม อืมว่าเอาบุญเจ้า พูดว่าบนตัวบวชเลยตอนนั้นพี่ก็
ตก
อืม บอกบนตัวบวชเลยตอนนั้นพี่ก็จะโจรปึ้งไปเลย
มันข้างไหนแฟบ ข้างไหนแฟบ
อร่อย อร่อยพี่น้อง อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊แก้วนะเด้อ เป็นกำลังใจให้เจ๊แก้วทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อหักสุขุสุขคนเด้อจ้า เข่ายังเต็มปากเจ๊แก้วอยู่เลย <laughs> แล้วแก้วลาละ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าใครเข้ามาดูย้อนหลังก็ขอให้อายุวันวันโนสุขังพลังอายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้า ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันสุขุสุขคนเด้อ บ๊ายบาย